สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ท่านที่กำลังเตรียมตัวสอบนะครับ ในตำแหน่งนักวิชาการศาสนาปฏิบัติการของกรมการศาสนาทุกคนนะครับ ก็วันนี้เราจะมาติวกันในส่วนเนื้อหาของแผนปฏิบัติการด้านการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติระยะที่ 2 นะครับ อันนี้ก็ปี 2566 ถึง 2570 นะครับ อันนี้จุดเล็กจุดน้อยเราก็ต้อง สังเกตด้วยนะครับว่าแผนนี้มันเริ่มตั้งแต่ปีไหนไปจนถึงปีไหนนะครับ ก็ในระยะที่2เนี่ยก็จะ 66 ถึง 70 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแผนนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะมารีวิวในภาพรวมกันก่อนนะครับว่ามันมีอะไรบ้าง ในตัวเนื้อหาฉบับเต็มเนี่ยนะครับ ก็จะมี 300 กว่าหน้าเลยนะครับ ถ้าใครที่ดาวน์โหลดนะครับ เอกสารฉบับนี้มานะครับ ก็ต้องเลื่อนไปดูตรงหน้าสารบัญก่อนนะครับ ทุกคนจริงๆก็จะพาไปดูสารบัญนะครับ สารบัญเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เทคนิคการอ่านหนังสือเตรียมสอบนะครับ ก็ไม่ว่าจะสอบอะไรก็ตามนะครับ ถ้าเห็นคำว่าบทสรุปผู้บริหารอันนี้นะครับสำคัญนะ เราต้อง ไปอ่านตรงนี้ด้วย เพราะว่าจะมีสาระสำคัญที่จะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของแผนเนี่ยนะครับ ในเล่มนี้ก็จะมีความสอดคล้องนะครับ แผน 3 ระดับนะครับ อันนี้เราก็ดูไปว่ามันมีภาพรวมอะไรบ้างที่เราจะต้องไปดูนะครับ แผน 3 ระดับเนี่ยก็จะแบ่งเป็นระดับที่1นะครับ ก็คือตัวยุทธศาสตร์ชาตินะครับ ระดับที่2เนี่ยก็จะเป็นแผนที่เกี่ยวข้อง แผนที่เกี่ยวข้องมีอะไรบ้างนะครับ ตั้งแต่แผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ แผนแม่บทเฉพาะกิจนะ แผนปฏิรูปประเทศ แผนปฏิรูปประเทศด้านการป้องกันและปราบปรามการทุจริตนะ มีทั้ง ด้านวัฒนธรรมและก็ด้าน ป้องกันการทุจริต แล้วนอกจากนั้นก็จะมีแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 13 ซึ่งเป็นฉบับปัจจุบันที่ใช้อยู่ก็คือ 2566 ถึง 2570 นะครับ รวมถึงนโยบายและก็แผนระดับชาติด้วยว่าด้วยความมั่นคงแห่งชาติ อันนี้คือแผนระดับที่ 2 นะทุกคน ถ้าโจทย์ถามว่าข้อใดนะครับ คือแผนระดับที่ 2 เราต้องรู้ว่า 1-6 เนี่ยแหละคือแผนระดับที่ 2 นะครับ แผนระดับที่ 1 ก็คือยุทธศาสตร์ชาตินะครับ ก็คืออยู่บนยอดพีระมิดเลยนะครับ เวลาที่เราดูเนาะ1 2 3 เราก็ต้อง นึกให้ออกแบบนี้นะครับ 1 2 3 1 ก็คือสูงสุดเลยยุทธศาสตร์ชาติ รองลงมาก็จะเป็นแผนที่เกี่ยวข้อง แผนที่เกี่ยวข้องก็แผนแม่บทต่างๆนั่นแหละนะครับ แล้วก็ระดับที่3นะครับ ระดับที่3เนี่ยก็จะเป็นแผนปฏิบัติการนะครับ ด้านการต่อต้านการทุจริตและก็ประพฤติมิชอบนะครับ อันนี้ระยะที่1ของสำนักงานปปช.นะครับ แล้วก็ยุทธศาสตร์ด้านมาตรฐานจริยธรรมแล้วก็ส่งเสริมจริยธรรมภาครัฐนะครับ 2565 ถึง 2570 ของสำนักงานกพ.นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของแผนระดับที่3นะแต่ทีนี้ก็คือจริงๆแล้วในส่วนที่2เนี่ยถามว่าสำคัญไหมอันนี้ก็คือเราให้ดอกจัน1ดอกแล้วกันนะครับก็ดูผ่านๆนะครับบทสรุปผู้บริหารดอกจัน2ดอกนะครับอันนี้ก็คือเป็นไฮไลท์เลยนะครับดอกจัน1ดอกก็ไม่ใช่ว่าไม่สำคัญนะครับก็สำคัญเหมือนกันแต่เราดูภาพรวมนะครับดูภาพรวมว่ามันมีแผนอะไรที่เกี่ยวข้องบ้าง ส่วนที่เป็นไฮไลท์เลยก็คือส่วนที่3ตรงนี้นะครับก็คือสาระสำคัญนะครับของแผนระยะที่2นะครับอันนี้ดอกจัน3ดอกเลยนะครับเราต้องดูตรงนี้นะเวลาที่อ่านหนังสือเราจะดูฉบับเต็มก่อนนะครับเนื้อหาฉบับเต็มแล้วเราก็ค่อยไปดูสรุปสาระสำคัญเพราะว่าในแผนเนี่ยนะครับมีเล่มนี้ด้วยนะครับไฟล์นี้ก็มีให้ดาวน์โหลดนะครับตัวสรุปสาระสำคัญเนี่ยก็จะเป็นการสรุปย่อยลงมาอีกทีหนึ่งถ้าใครไม่สะดวกที่จะไปอ่านหรือว่าไม่มีเวลาไปอ่านแผนฉบับเต็มก็มาอ่านสรุปตรงนี้ได้นะครับเนื้อหาเหมือนกันแต่ว่าถ้าเราอยากจะดูคำอธิบายขยายความเราต้องไปดูฉบับเต็มนะครับแต่ว่าสรุปเนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่ๆก็มาอ่านสรุปเลยนะครับ เราก็ต้องอ่านฉบับเต็มแบบคร่าวๆแบบอ่านแบบ ดูภาพรวมมาก่อนนะครับก็คือ scanning reading มาก่อนนะครับ แล้วเราก็ค่อยมาดูในส่วนของสรุปสาระสำคัญนะครับ ตรงนี้นะครับในส่วนที่3เนี่ยเราก็ดูว่ามันมีสาระสำคัญอะไรบ้างนะในส่วนของส่วนที่3ก็จะแบ่งเป็นหัวข้อย่อย 3.1 ก็จะดูพวกสถานการณ์ความจำเป็นของแผนต่างๆนะอันนี้เราให้ดอกจันแค่1ดอกพอนะครับอันนี้ก็ไม่ได้สำคัญอะไรมากแล้วก็ ส่วนที่ 3.2 นี่แหละอันนี้คือไฮไลท์เลยนะครับไฮไลท์เนี่ยดอกจัน3ดอกนะครับ 3.2 นี่คือสาระสำคัญไม่ว่าจะเป็นวัตถุประสงค์นะก็มีสิทธิ์ที่จะออกสอบเหมือนกันว่าแผนระยะที่2เนี่ยแผนด้านการส่งเสริมคุณธรรมเนี่ยมีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรนะเป้าหมายตัวชี้วัดอันนี้ก็สำคัญแนวทางในการพัฒนานะทีนี้ในแนวทางการพัฒนาเนี่ยจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างมีแผนย่อยที่1แผนย่อยที่2แผนย่อยที่3สาระสำคัญเราต้องรู้ว่าแผนย่อยที่1คืออะไรนะส่งเสริมสภาพแวดล้อมนะที่เอื้อต่อการส่งเสริมคุณธรรมอันที่2ก็พัฒนาระบบเสริมสร้างขีดความสามารถในการขับเคลื่อนนะเพื่อการขับเคลื่อน ส่วนที่3เนี่ยก็คือการส่งเสริมการเรียนรู้พัฒนาศักยภาพคนและก็เครือข่ายนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของโครงการสำคัญนะโครงการสำคัญภายใต้แผนระยะที่2นี้แล้วก็ตัวงบประมาณโครงการนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นสาระสำคัญเลยนะส่วนต่อมาเนี่ยก็คือหน่วยงานที่นำแผนไปปฏิบัตินะอันนี้ดอกจัน2ดอกนะครับก็มีหน่วยงานไหนบ้างที่เกี่ยวข้องนะอันนี้ก็จะมีในส่วนของกลไกในการขับเคลื่อนนะครับฉบับที่1แล้วก็ในส่วนของกลไกนะครับในการขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการด้านการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติระยะที่2นะครับอันนี้หัวข้อนี้เราดูไปนะอันนี้ก็ไม่ต้องดูก็ได้หรือว่าดูผ่านๆก็ได้ทุกคนนะอันไหนที่มันแบบว่า ไม่ได้เกี่ยวข้องนะครับ อย่างอันนี้มันเลยมาแล้ว มันเลยระยะเวลาขับเคลื่อนมาแล้วนะครับ อันนี้เราไม่ต้องไปดูนะ อันนี้ก็คือจะเป็นในเรื่องของการดู แล้วก็อันนี้ก็เป็นแผนผังนะทุกคนนะ ก็จะทำให้เราเนี่ยเห็นภาพรวมที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น อันนี้คือสิ่งที่จะบอกว่าอันไหนสำคัญ อันไหนไม่สำคัญ ควรเน้นอะไรบ้างนะครับ ทุกคน อันนี้ก็กาดอกจันไว้นะครับ สิ่งที่สำคัญอย่าง 3.2 เนี่ยสำคัญแน่นอน เราต้องรู้นี่คือหัวใจสำคัญนะครับ เราก็เวลาอ่านเราจะไม่เสียเวลากับสิ่งที่ไม่ใช่สาระสำคัญ เพราะว่าบางทีเราอ่านไปเยอะแต่เราจำอะไรไม่ได้เลย มันก็ไม่มีประโยชน์ใช่ไหมครับ ทีนี้ตะกี้เราบอกว่ามันมีบทสรุปผู้บริหารใช่ไหมทุกคนก็จริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีคำแถลงนะคำแถลงเนี่ยก็แผนปฏิบัติการเนี่ยตรงนี้นะก็สำคัญเพราะว่าเขาพูดถึงรายละเอียดทุกคนก็สามารถที่จะมาดูว่าเอ๊ะทำไมที่มาที่ไปของการทำแผนฉบับเนี้ยมันเพราะอะไรนะครับเราก็สามารถที่จะมาดูตรงนี้ได้เห็นไหมครับเราจะเห็นสิ่งที่เขาสรุปมาให้แล้วในนี้นะ keyword เนี่ยสำคัญนะขัดเกลาสังคมเนี่ย3กระบวนการมีกระบวนการอะไรบ้างเนี่ยที่แผนตัวนี้มันไปขัดเกลาอันแรกคือในเรื่องของสภาพแวดล้อมนะแล้วก็พัฒนากลไกในการขับเคลื่อนแล้วก็อันที่3พัฒนาศักยภาพคนแล้วก็องค์กรเครือข่ายนะครับอันนี้คือเป็นสิ่งที่ จะส่งเสริมให้เกิดกระบวนการนะครับทุกคนถ้าเรามองเนี่ยเรามองแบบนี้ครับการที่เราจะทำให้คนเนี่ยเป็นคนดีมีคุณธรรมได้เนี่ยสิ่งสำคัญอันดับหนึ่งที่จะต้องมาเลยก็คือสภาพแวดล้อมนะถ้าสภาพแวดล้อมเนี่ยไม่เอื้ออำนวยมันจะไปขับเคลื่อนอะไรก็ลำบากพัฒนาอะไรก็ลำบากฉะนั้นสภาพแวดล้อมเนี่ยที่เอื้อต่อการทำความดีจะต้องมาเป็นอันดับหนึ่งนะอันดับที่2พอเรามีสภาพแวดล้อมเนี่ยเราก็มาพัฒนากลไกทำยังไงให้มันมีกลไกก็คือสร้างกลไกในการขับเคลื่อนคุณธรรมมีสภาพแวดล้อมที่ดีละอันที่2ก็คือมีกลไกในการที่จะมาขับเคลื่อนแล้วสุดท้ายล่ะครับพอมีกลไกแล้วสิ่งที่จะต้องมาพัฒนาคืออะไรก็คือคนและก็เครือข่ายนะก็คือพัฒนาศักยภาพคนและองค์กรเครือข่ายเพื่อเป็นการบ่มเพาะ จิตใจแล้วก็ปรับเปลี่ยนวิธีคิดและก็ค่านิยมเห็นไหมครับเราจะเห็นว่ามันมี3 step เลยทำสภาพแวดล้อมให้มันดีก่อนแล้วก็พัฒนากลไกแล้วก็มาพัฒนาคนนะ ทีนี้หลักที่สำคัญก็คือหลักการ3มิติ4คุณธรรมอันนี้แล้วก็ มันจะมีสิ่งที่ เราจะต้องจำเนาะพอเพียงวินัยสุจริตจิตอาสากตัญญูอันนี้ก็จะเป็น keyword เหมือนกันนะคนดีคนเก่งและมีคุณภาพอันนี้ก็จะเป็น keyword เราเวลาเราอ่านเราต้องไฮไลท์สรุปโน้ตย่อแล้วก็จดออกมานะอันนี้คือรีวิวภาพรวมให้เห็นก่อนนะเดี๋ยวเราจะพาไปดูสาระสำคัญอีกทีนึงทีนี้จริงๆแล้วเนี่ยถ้าใครไม่มีเวลาอ่านเลยนะครับอ่านแค่บทสรุปผู้บริหารยังได้เลยเพราะว่าเขารวมทุกอย่างแล้วนะทุกคนนี่นะครับ เป้าหมายหลัก2ประการดัชนีคุณธรรม5ประการนะ อันนี้ พูดไปแล้ว พอเพียงวินัยสุจริตจิตอาสาและกตัญญูเพิ่มขึ้น ก็จะมีเป้าหมายมีตัวเลขอะไรที่เป็นตัวเลขเราก็อาจจดแล้วก็จำไว้ด้วยนะครับว่ามีตัวเลขอะไรบ้างนะอันนี้คือเป้าหมายที่1เป้าหมายที่2นะทุกคนหน่วยงานน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในการบริหารงานแล้วก็ดูจากอะไรค่า ITA เพิ่มขึ้นนะ ITA เนี่ยก็จะเป็นค่าเกณฑ์มาตรฐานในการที่จะวัดในเรื่องของพฤติกรรมความซื่อสัตย์สุจริตนะครับอันนี้ทุกคนแล้วก็มันจะมีในเรื่องของแผนย่อยด้วยก็แผนย่อยที่1มี2เป้าหมายมีอะไรบ้างเราก็ต้องไปดูนะแผนย่อยที่2มี3เป้าหมายมีอะไรบ้าง1 2 3เราต้อง รู้แล้วก็จำให้ได้แผนย่อยที่3มี2เป้าหมาย1 2นะครับแล้วก็มีเรื่องของการขับเคลื่อนนะขับเคลื่อนไปสู่องค์กรต่างๆอันนี้ก็จะเป็นสรุปภาพรวมเห็นไหมครับอันนี้คือจริงๆแล้วเนี่ย2แผ่น2หน้ากระดาษเนี่ยเป็นการพูดถึงภาพรวมของแผนนะครับเป็นการพูดรวมภาพรวมแผนส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติระยะที่2 256ถึง2570เห็นไหมครับแค่นี้เองจบแล้วมีแค่นี้เนื้อหาสาระมีแค่นี้นะส่วนอื่นๆเนี่ยเป็นการไปดูเนื้อหาสาระนะครับข้างในนะครับอันนี้เห็นไหมครับไม่ถึง10นาทีเราก็จบเนื้อหาในส่วนตรงนี้แล้วแต่ทีนี้เราจะดูแค่นี้ไม่ได้นะครับเราต้องไปดูหัวใจหลักหัวใจสำคัญนะถ้าเราดูฉบับเต็มเนี่ยเราก็ต้องดูว่าสิ่งที่เป็นไฮไลท์มันมีอะไรนะครับอันนี้เป็นเรื่องของความสอดคล้องเนาะหน้านี้ก็จะเป็นเหมือนตัวสรุปนะครับ สรุปว่ามันมีแผนอะไรบ้างล่ะที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นในระดับที่1ระดับที่2นะครับแล้วก็ระดับที่3นะครับซึ่งระดับที่3นี่แหละดอกจัน2ดอกนี่แหละคือสิ่งที่พวกเราจะต้องอ่านแล้วก็เตรียมตัวไปสอบแต่เราก็อย่าลืมนะว่าแผนปฏิบัติการระยะที่2เนี่ยมันเกิดขึ้นได้เพราะอะไรนี่แหละครับรัฐธรรมนูญนะรัฐธรรมนูญ บทบัญญัติมาตรา65มาตรา76และก็258ขอไข่นะครับอนุ4อันนี้คือเป็นเรื่องที่บทบัญญัติในรัฐธรรมนูญนะครับ ตามลงมาด้วยยุทธศาสตร์ชาติแล้วก็แผนแม่บทนะครับต่างๆนะครับแล้วก็ถ่ายทอดออกมาเป็นแผนระดับที่3ก็คือแผนปฏิบัติการด้านการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติระยะที่2นะครับอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดนะทุกคนตรงนี้ก็ถ้าใครที่จะดูแบบอ่านมันผ่านก็ได้เพราะว่าแบบบางทีเราจะต้องรู้ที่มาที่ไปนะครับว่าบางทีถ้าข้อสอบออกอย่างน้อยเราก็จะรู้ว่าอ๋อข้อนี้มันคุ้นตามันคุ้นแบบมันชินละมันผ่านมาแล้วอะไรเงี้ยนะครับเราก็จะจำแล้วก็เอาไปทำข้อสอบได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนสาระสำคัญแล้วก็เปิดไปดูได้นะทุกคน นี่แหละ 3.2 หัวข้อที่บอกว่ากาดอกจัน3ดอกนะทุกคนอันนี้ก็จะพาทุกคนเนี่ยมาดูตรงนี้เห็นไหม ก็จะมีพูดถึงเนื้อหาสาระค่อนข้างที่จะเยอะเป็นการ introduction พอสมควรนะครับ ให้เราเห็นนะพูดถึงสถานการณ์โลกสถานการณ์ของประเทศไทยต่างๆนะครับ นี่ก็นะครับองค์ประกอบเนี่ยพอเพียงวินัยสุจริตจิตอาสากตัญญูเราต้องรู้เนาะเพราะแบบบางทีข้อสอบถามเนี่ยถามเรื่องขององค์ประกอบพวกนี้มันมีอะไร พอเพียงคืออะไรวินัยคืออะไรสุจริตจิตอาสากตัญญูคืออะไร ถ้าสมมุติว่าโจทย์ถามว่าการปฏิบัติตนตามกฎกติกาจรรยาบรรณวิชาชีพเนี่ยเป็นการปฏิบัติตามแผนแม่บทส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติเนี่ย ตามข้อใดนะหรือหมายถึงคำใดอะไรเงี้ยนะครับ มันเป็นเรื่องของคำนิยามเราก็ต้องรู้ตรงนี้ไปนะครับโอเค อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมก็จะพูดถึงรายละเอียดต่างๆนะทุกคน แล้วก็มีส่วนของวัตถุประสงค์นะครับ วัตถุประสงค์ อันนี้จะเห็นให้เห็นแบบภาพรวมคร่าวๆเพราะว่าเดี๋ยวเราจะพาไปดูเนื้อหาในส่วนสรุปสาระสำคัญอีกทีหนึ่งนะ วัตถุประสงค์เนี่ย วัตถุประสงค์หลักเนี่ยก็คือเพื่อเป็นเครื่องมือสำหรับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการแปลงแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติประเด็นที่ 10เนี่ยนะครับประเด็นที่ 11 15 แล้วก็ 21เนี่ยไปสู่การปฏิบัตินะ อันนี้คือเป็นวัตถุประสงค์หนึ่ง แล้วนอกจากวัตถุประสงค์เหล่านี้นะครับ ก็ยังมีอีก 3 ข้อนะครับทุกคน ฉะนั้นอันนี้ก็คือวัตถุประสงค์หนึ่งเลยนะ ห้ามทิ้งเด็ดขาดนี่คือ 1 วัตถุประสงค์เลยนะ แต่พอเขาเขียนแบบเป็นภาพรวมเป็นบรรยายนะ อันนี้ก็นอกจากข้อที่บอกว่าเป็นเครื่องมือสำหรับหน่วยงานแล้วเนี่ย ก็จะต้องมีในเรื่องของให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมนะครับ ในการสร้างสภาพแวดล้อมนะ แล้วก็ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการพัฒนาระบบ ในการเสริมสร้างขีดความสามารถของกลไกนะ คือวัตถุประสงค์เนี่ยมันจะสอดคล้องนะครับกับแผนในการที่จะขับเคลื่อนนะครับ กลไกในการขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการด้านการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาตินะ แล้วก็อันที่ 3 ก็คือให้ทุกภาคส่วนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการส่งเสริมการเรียนรู้พัฒนาคนองค์กรเครือข่าย อันนี้ก็คือวัตถุประสงค์มันจะสอดคล้องกันเวลาที่เราดูเนี่ยมันก็จะจำได้ง่ายนะครับ มีเป้าหมายนะทุกคน เป้าหมายก็อ่านไปนะครับ อันนี้อ่านเองได้เป้าหมายค่าเป้าหมายนะครับ มีรายละเอียดพอสมควร แล้วก็มีตัวชี้วัดนะครับ ก็โน้ตย่อแล้วก็จำไปว่ามันตัวชี้วัดเนี่ย5ประการมีอะไรบ้าง นี่แหละคือตัวชี้วัดพอเพียงวินัยสุจริตจิตอาสากตัญญูนะครับทีนี้อย่างที่ได้บอกไปวัตถุประสงค์มันก็จะสอดคล้องกับแผนย่อยนะครับ ถ้าเราอ่านดูดีๆนะครับเนี่ยแผนย่อยนะครับ1 2 3นะแผนย่อยที่ 1 ก็คือส่งเสริมสภาพแวดล้อมเนี่ย คล้ายกันเลย แล้วก็พัฒนาระบบเสริมสร้างขีดความสามารถเพื่ออะไรของอะไรของกลไกเพื่ออะไรเพื่อขับเคลื่อนและส่งเสริมคุณธรรม และก็ข้อ3เนี่ยแผนย่อยที่3เนี่ยก็มาที่จะพัฒนาคนและก็องค์กรเครือข่ายนะครับอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของแผนอยู่ ทุกคนก็สามารถที่จะดูตรงนี้ได้ ทีนี้ ในส่วนของแผนย่อยก็จะบอกรายละเอียด อันนี้เป็นการอธิบายขยายความ ถ้าเรามีเวลาเราก็ดูตรงนี้ดูตารางดูอะไรไปนะครับทุกคนไม่ได้มีอะไรมากนะอันนี้เป็นสาระสำคัญนะครับเป็นภาพรวมเราก็ไล่ไปนะครับอันนี้ก็คือดูไปแต่ว่าถ้าเรารู้สึกว่าเอ้ยมันเยอะไปเดี๋ยวเรามีสรุปตอนท้ายให้ดูนะครับอย่างเงี้ยแนวทางการพัฒนา4แนวทางเนี่ย4แนวทาง6ชุดโครงการเนี่ยโอ้โหรายละเอียดปลีกย่อยเยอะมากนะแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ลงลึกขนาดถึงต้องโครงการขนาดนั้นนะทุกคนแต่ว่าอ่านผ่านตาไปก็ดีนะแต่หลักๆสิ่งที่เราจะต้องจำได้ก็คือแผนนะมันมีแผนอะไรบ้างมีตัวชี้วัดอะไรบ้างอะไรพวกนี้นะครับทุกคนเห็นไหมอันนี้มันก็จะเยอะมากเนี่ยแล้วก็มีแผนย่อยที่3อันนี้ก็จะพูดถึงแผนต่างๆนะครับอันนี้ก็คือแผนย่อยเนี่ยมันก็จะมี3แนวทาง5ชุดโครงการนะครับอันนี้เราก็ไล่ดูนะครับไปทีละแผนนะทุกคนก็สามารถที่จะกลับไปอ่านในส่วนสาระสำคัญตรงนี้ได้แล้วก็พวกโครงการสำคัญต่างๆเนี่ยในแผนนะครับอันนี้จะพูดถึงภาพรวมให้ทุกคนเห็นนะครับ แล้วก็อันนี้คือจริงๆแล้วเราสามารถที่จะไปอ่านเองแต่ถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ยมันเยอะไปนะครับ เราก็มาอ่านสรุปสาระสำคัญเล่มนี้นะมาอ่านเล่มนี้นะครับถ้าใครไม่มีเวลาแต่ว่าไอตัวฉบับเต็มก็อยากจะให้อ่านไปด้วยนะครับเพราะว่าเราจะได้รู้ภาพรวมทั้งแผนนะแต่ถ้าใครไม่มีเวลาจริงๆมาดูสรุปสาระสำคัญตรงนี้นะสรุปสาระสำคัญตรงนี้มีแค่20แผ่น20หน้าเองนะครับ ก็มาดูนะจริงๆมันคล้ายกันเลยคุณธรรมกับการพัฒนาประเทศนะเนี่ยจริงๆแล้วตัวสรุปสาระสำคัญมันจะมีอินโฟกราฟิกที่ทำให้เราเห็นแล้วเราก็จะจำได้ง่ายหลัก3มิติเนี่ยเราต้องรู้ว่า3มิติมันคืออะไรบ้างก็คือ1หลักธรรมทางศาสนาหลักธรรมทางศาสนาเนี่ยก็คือมี5ศาสนาเลยเราต้องนึกให้ออกพุทธคริสต์อิสลามพราหมณ์ฮินดูซิกนะครับแล้วเราก็ต้องเชื่อมโยงไปถึงหลักศาสนา5ศาสนาเทศกาลสำคัญ5ศาสนานะครับแล้วก็มองไปลึกถึงศาสนาพิธีด้วยนะครับอันที่2ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอันนี้เราต้องรู้ว่า3ห่วง2เงื่อนไขนะครับมีเหตุผลพอประมาณมีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัวเงื่อนไขความรู้และก็คุณธรรมเราก็ต้องรู้นะครับดีเทลของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงทุกคนสามารถอ่านเพิ่มเติมได้และอันที่3มิติที่3วิถีวัฒนธรรมไทยที่ดีงามนะมันคืออะไรเราก็ไปอ่านเพิ่มเติมในตรงนี้ได้นะครับแล้วก็อย่างที่ได้บอกหลัก5คุณธรรมตรงนี้คือตัวชี้วัดของแผนฉบับนี้นะเราก็สามารถไปดูได้ว่า1พอเพียงคืออะไรวินัยคืออะไรสุจริตจิตอาสาคือแต่ละอันเนี่ยมันมีคำนิยามบอกไว้อยู่นะครับเราก็ไปดูตรงนี้นะ นี่ความสอดคล้องก็มีเหมือนเล่มใหญ่เลยนะแล้วก็ความสำคัญอันนี้ก็สรุปสาระสำคัญเราก็ไปดูนะครับมันก็จะแตกเป็นประเด็นย่อยออกมานะว่าแผนยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยด้านเนี่ย3ด้านเนี่ย1 2 3เนี่ยทุกคนนะมันมีแผนแม่บทอะไรบ้างแผนแม่บทที่เกี่ยวข้องอะไรบ้างและกระบวนการทางสังคมมันคืออะไรนะทุกคนแล้วก็ อย่างตัววัตถุประสงค์ที่ได้พูดไปแล้วเนี่ย3ข้อก็จะมีอยู่ในนี้นะครับในเรื่องของ ไม่ว่าจะเป็นสภาพแวดล้อมเสริมสร้างขีดความสามารถของกลไกต่างๆ การพัฒนาศักยภาพคนแล้วก็องค์กรเครือข่าย อันนี้นะครับก็เป็นไฮไลท์เป็นหัวใจสำคัญนะทุกคน แต่เวลาที่เราอ่านเราต้องอ่านแบบรวมๆเพราะแบบบางทีข้อสอบอาจจะเอาคำมาหลอกมาเล่นคำหลอกเราก็ได้นะครับ ฉะนั้นเราต้องแบบจำให้ได้แบบเนื้อความถึงตั้งแต่ต้นประโยชน์จนถึงท้ายประโยคเลยนะครับ ทีนี้ก็ในส่วนของเป้าหมายตัวชี้วัดก็จะมีบอกรายละเอียดไว้ด้วยนะ แผนย่อยที่ 1 แผนย่อยที่ 2 แผนย่อยที่ 3 นะ ทุกคนก็ถ้าเราอ่านแบบซ้ำๆเราก็จะจำได้ว่ามันมีอะไรบ้าง ก็คือตามหลักการคิดอย่างที่ได้บอกไปตั้งแต่ตอนต้น การที่จะทำให้คนเป็นคนดีได้เนี่ยมีคุณธรรมได้ สภาพแวดล้อมเป็นสิ่งสำคัญมาอันดับหนึ่งนะพอมีสภาพแวดล้อมแล้วก็ต้องมีกลไกนะครับ ก็ต้องไปเพิ่มขีดความสามารถของกลไกในการที่จะมาขับเคลื่อน พอมีกลไกมีสภาพแวดล้อมที่ดีแล้วสิ่งสำคัญคือจะต้องมาส่งเสริมการเรียนรู้และพัฒนาศักยภาพของคน แล้วก็องค์กรเครือข่ายนี่ step ที่3นะมันจะไล่เรียงเป็น3 step ไปเลยนี่คือแต่ละแผนย่อยนะ ซึ่งตรงนี้มันก็สอดคล้องกับวัตถุประสงค์นะครับอันนี้ก็ได้บอกไปแล้วนะก็มาไล่ดูตรงนี้ ในแผนย่อยเนี่ยตัวสรุปเขาจะมีเป้าหมายตัวชี้วัดค่าเป้าหมายไว้ แล้วก็มีแนวทางการพัฒนานะครับ จริงๆอ่านตรงนี้ได้ แต่ตรงนี้มันคือสรุปนะสรุปจริงๆเลยนะส่วนถ้าใครอยากจะดูตัวอย่างดู เนื้อหาคำอธิบายก็ไปดูฉบับเต็มนะทุกคน อันนี้สามารถอ่านสรุปตรงนี้ได้ มันก็สรุปถึงแผนย่อยที่3นะครับ อันนี้เราไม่ได้ไล่ไปทุกคนสามารถที่จะไปอ่านเพิ่มเติมได้เนาะ อย่างแผนย่อยที่3เนี่ยมี2เป้าหมายเราก็ต้องรู้ว่าเป้าหมายที่1คืออะไร เป้าหมายที่2คืออะไรนะครับ อันนี้เราไปอ่านเพิ่มเติมได้ตรงนี้นะ เอกสารก็สามารถไปดาวน์โหลดได้ที่ Drive นะครับ ที่เพจ Facebook ติวสอบราชการ TutorBird Albert นะครับผม โอเค อันนี้ก็เป็นรายละเอียดนะทุกคน แล้วก็มีกลไกในการขับเคลื่อนเนี่ย ก็จะองค์ประกอบก็จะมีทั้งคณะกรรมการอนุกรรมการนะครับ ระดับนโยบายระดับปฏิบัติการนะทุกคน แล้วก็นี่แหละคือกลไกแผนนะทุกคน สามารถที่จะดูจาก mind mapping อันนี้ได้เลยนะครับ ไดอะแกรมตรงนี้ได้เลยว่าตัวคณะกรรมการขับเคลื่อนอย่างไร มีอะไรไปยังไงบ้าง นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแผนการขับเคลื่อน แล้วก็ผลสำเร็จที่ได้ ผลสำเร็จที่ได้ในระดับบุคคลสังคม และก็ระดับประเทศนะครับ นี่นะครับก็จะมี detail มีมิติต่างๆนะครับ อันนี้เวลาที่เราดูไดอะแกรมมันจะสามารถดูได้ง่ายนะทุกคน ก็ดูไปนะ นอกจากแผนแล้วเนี่ย อย่างกลไกการขับเคลื่อนเนี่ย มันไม่ได้มีอะไรมาก ถ้าเราดูตรงนี้ตัวคณะกรรมการเป็นหลักใช่ไหม แล้วเราก็ต้องรู้ว่า เอ๊ะ สำนักงานเลขานุการเนี่ย มันมาเกี่ยวข้องยังไง แต่ละอันมันจะมี แผนผังมีความเชื่อมโยงกันอยู่ เราก็ไล่ไปนะครับ มันก็จะมีตัวคณะกรรมการมีคณะกรรมการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ แล้วก็ไล่มาเป็นคณะอนุกรรมการ มีแผนปฏิบัติการ มีเป้าหมาย แล้วก็แผนย่อยต่างๆนะครับ มีภาคส่วนต่างๆ ที่จะมาขับเคลื่อนนะครับ เวลาที่เราดูเป็นแผนเนี่ย ก็จะเห็นภาพที่แบบค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับ นี่ นะเราก็ไปอ่านตรงนี้สามารถที่จะอ่านเพิ่มเติมได้ แต่วันนี้ก็จะเป็นการแนะนำนะครับให้ทุกคนเห็นภาพรวมนะ อันนี้ก็จะเป็นสรุปแล้วก็สรุปในสรุปมากกว่านั้นอีก อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ทางเพจเราสรุปไว้นะครับ ทุกคนก็ แบบสั้นกระชับมากเลยนะครับ ก็สามารถท่องไปสอบได้นะ แผนย่อย 1 2 3 อันนี้เราจะบอกไว้อยู่แล้วก็คือแผนปฏิบัติการด้านส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติระยะที่2นะครับพอเราดูเนี่ยเราอ่านครบหมดแล้วเนี่ยเราจะมองเห็นเป็นภาพรวม เรานึกออกจินตนาการออกเวลาเจอข้อสอบเราจะทำข้อสอบได้นะครับ อย่างหลัก3มิติมีอะไรบ้าง หลักศาสนา หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงวิถีธรรมไทยที่ดีงามอันนี้บอกไปแล้วในตัวส่วนสรุปนะครับเราก็ไปไล่ดูหลัก5คุณธรรมพอเพียงวินัยสุจริตจิตอาสากตัญญูเราก็ต้องรู้ว่าแต่ละคำมีนิยามอย่างไรนะในส่วนของความสอดคล้องของแผนก็จะไล่เรียงลงมานะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นสรุป bullet สำคัญสำคัญไว้เราเวลาเราดูหัวข้อปุ๊บเราต้องนึกออกว่า detail มันคืออะไร แผนระดับที่1มันมีอะไรบ้างมันมีสาระสำคัญอะไรนะครับแผนระดับที่2มีอะไรบ้างนะครับอันนี้ก็สอนไปแล้วนะครับแผนระดับที่3นะอันนี้แล้วก็พูดถึงในเรื่องของแผนย่อยนะครับ เป้าหมายเนี่ยมันก็จะมีเป้าหมายด้วยนะทุกคนก็จะมีเป้าหมายในระยะที่2มีตัวชี้วัด2ประเด็นตัวชี้วัด2ประเด็นเนี่ยแหละก็คือในเรื่องของดัชนีคุณธรรม5ประการนะแล้วก็ในเรื่องของหน่วยงานภาครัฐน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมีค่า ITA เพิ่มขึ้นนะครับทุกคนอันนี้ก็สำคัญทีนี้อย่างค่า ITA เนี่ยมันมีการวัดทุกปีเนาะทุกคนต้องไปดูเพิ่มเติมนิดนึงว่า ITA ในปี 67 68 เนี่ยมันเป็นเท่าไหร่นะครับเราต้องดูว่าไทยอยู่ในลำดับที่เท่าไหร่อะไรยังไงต้องไปดูด้วยเนาะอันนี้ก็เป็นความรู้รอบตัวที่อาจจะมาออกสอบได้นะครับก็สำคัญแล้วกันเนาะก็อย่าลืมดู อย่างแผนย่อยที่1ก็จะบอกว่าเป้าหมายที่1เป้าหมายที่2ทำอะไรบ้างนะคืออะไรแนวทางการพัฒนาอย่างไรนะครับอันนี้ก็บอกไว้ถึงแผนย่อยที่3เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของกลไกการขับเคลื่อนการทำรายงานผลก็เหมือนกันนะครับเนื้อหาตรงนี้ก็มีบอกไว้แล้วก็คณะอนุกรรมการระดับปฏิบัติการนะครับมีใครบ้างนะครับแล้วก็ผลสำเร็จที่จะเกิดขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมที่เห็นชัดนะครับถึงตรงนี้นะครับทุกคนก็น่าจะเข้าใจแล้วก็เห็นภาพรวมที่ชัดเจนก็จะแบบเฮ้ยแผนแบบเล่มใหญ่300กว่าหน้านะครับอันนั้นเราไม่ต้องตกใจนะเราก็มาดูสรุปตรงนี้ใครจะอ่านสรุปก่อนแล้วก็ไปดูภาพรวมก่อนก็ได้หรือจะดูภาพรวมก่อนแล้วก็มาดูสรุปทีหลังก็ได้เราอ่านแบบ double check นะครับทุกคนแล้วมันจะทำให้เราเนี่ยจำได้ง่ายนะครับอันนี้ส่วน detail เนี่ยเราสามารถที่จะดูได้นะถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถที่จะพิมพ์บอกกันได้นะครับคงไม่ได้แบบมีการมานั่งไล่หรือว่าอ่านให้ฟังทีละข้อทีละ เรื่องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่อยากจะให้ทุกคนได้เน้นย้ำแล้วก็ได้ไปฝึกปฏิบัติด้วยตนเองนะครับ สิ่งที่เราเรียนรู้ด้วยตนเอง แล้วก็มีการจดสรุปโน้ตย่อนะครับ จะทำให้เราเข้าใจแล้วก็เห็นภาพรวมที่ชัดเจน แล้วก็จำเนื้อหาสาระไปทำข้อสอบได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่มานำเสนอให้ทุกคนได้เตรียมตัวกันสำหรับแผนปฏิบัติการด้านการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติระยะที่ 2 นะครับครับผมก็ถ้าใครนะครับมีข้อสงสัยอะไรก็พิมพ์บอกกันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะได้มีคลิป ในเรื่องต่างๆ มาให้พวกเราได้ติดตามแล้วก็เตรียมตัวสอบกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีและขอบคุณครับ